พระราหูเป็นอสูรเทพ เป็นเทพที่มีรูปกายเป็นยักษ์ มีพระวรกายสีดำสนิท ทรงอาภรณ์สีดำสนิท บางตำราระบุว่าเป็นสีทองแดง ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องรางของขลังประเภทราหู มีหลายแบบหลายประเภท มีลักษณะเป็นรูปเหมือนอสูร หรือยักษ์ กำลังคาบหรืออมพระอาทิตย์ หรือพระจันทร์ มีพระเกจิอาจารย์นำวิชาราหูนี้มาสร้างเป็นเครื่องรางของขลัง อันปรากฏเป็นที่เลื่องลือมากมาย ยกตัวอย่างเช่น หลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม เครื่องรางประเภทราหู ตำรับวัดศรีสะทองนี้ เป็นที่ได้รับความนิยมมาช้านาน อิทธิอำนาจของเครื่องรางประเภทราหู หนึ่ง พลิกหนุนดวงชะตาราศีให้กลับร้ายกลายเป็นดี เสริมดวงหนุนดวงชะตา เสริมฐานะ และเสริมความเป็นมงคลต่างๆในชีวิต สอง แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี กันภัย สาม โภคทรัพย์โชคลาภ เมตตามหานิยม